เกมกำลังจะเริ่มครับ
ชลบุรี เอฟ ซี ครับจะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ บอลอยู่ทางขวาครับ เรกูล่าหยอดเข้ามาพักอกลูกนี้มาบอลมันกระชอกไป สกัดเอาเข้าทางมิตาซะด้วยครับฝากต่อแล้วชิ่งไปแล้วครับมิโรตากามิตาเข้าเขตโทษโดนเสียบลูกนี้โอ้โหครับ เสียบแม่นครับ แม่มิตานี่ของบอลดีนะครับแล้วให้บอลง่ายไปแล้วครับโอ้โหแต่อ้อม เปิดโค้งเข้ามาขึ้นไปมงไม่ถึงครับโอ้โห มิตาครับเปิดไปกลางประตูครับโชกออกมาเควินเมนโดซ่า หยอดลูกนี้ณัฐวุฒิขึ้นมาโชกอีกทีครับบอลตกมายังจิ้มทิ้งออกมา เวนเดลยิงอาจติดบล็อกโอ้โหมาเป็นชุดครับสวัสดิ์แคทยิงลูกนี้โอ้โหบอลตกพื้นกระชอกเตะโอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้ประตูโล่งๆเสียดายสุดๆครับลลิช ต้องรอนิดนึงครับฟาลิงเกนเข้าขวาไหลมาหน้ากรอบเขตโทษเกรกูล่ายิงลูกนี้โอ้โหธนชัยปาดออกไปยังไม่เอาเอาออกแล้วครับ มาที่ชานรงค์ชานรงค์งัดเลยครับฟาลิงเกนหลุดยิงลูกนี้ไม่โดนตามไปเล่นต่อโดนเตะลูกนี้ผู้สินว่าไงครับหัวทิ้งออกมาก่อนโอ้โห ผู้สินโบกมือครับไม่ให้จุดโทษ
เล่นเร็วครับตอนนี้นครราชสีมา
ให้มา พิทวัฒน์เปิดเข้าไว้ครับโอ้โหจอร์จฟิลิเป้มงทิ้งหวดสวนอีกทีหนึ่งติดยิงอีกทีลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห
โอ้โห
วิกตอร์มาร์ติเนส เอาแล้วผู้สินเป่าหมดเวลาเลยครับโอ้โหกินกันไม่ลงครับไม่มีสกอร์ครับกูดี
ครับ โอ้โหเสมอกันไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี กับชลบุรี เอฟ ซี นะครับ
วันนี้คุณสมยศแดงยวนผมสุภโชคนวมนิ่มขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ